สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้นี่จะมา คั่วเนื้อจ้ะทุกคนจ๋าคั่วเนื้อ อันนี้เนื้อซื้อมาตั้งนานแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเนาะก็แช่ช่องฟรีซแล้วก็เอาออกมา แบ่งมาที่จริงเยอะมากเลยจ้ะทุกคนจ๋ามันเป็นเนื้อ นี่ ผมไม่ค่อยเห็นเนาะมันเป็นเนื้อที่เขาหมักมาเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าหมัก เนื้อเนี่ยเขาหมักมาเขาเรียกอะไรนะ seasoning ของทอโก้จ้ะทุกคนจ๋าเนาะ นึกไม่ออก นึกอยู่ตั้งนานนึกไม่ออก ของทอโก้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะ เดี๋ยวจะคั่วไว้ให้แฟนจ้ะทุกคนจ๋าแฟนเขาจะทำทอโก้ ตอนเขากลับมาจากทำงานจ้ะเนาะ เปื้อน เดี๋ยวนี้จะคั่วหมดนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่า ก็เอาออกมาจากช่องฟิตแล้วก็ ถ้าไม่คั่วไว้หมดก็ เอาเข้าไปใหม่ก็ยังไงอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะคั่วให้หมดจ้ะทุกคนจ๋าเนาะก็คือนี่จะใส่เดี๋ยวดู ใส่หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ เศษอะไรเนี่ยมันเศษกับข้าวเลยเนี่ย นี่จะคั่วนะจ๊ะอุ้ย อะไรเปื้อนนี่ กับข้าวเปื้อน อันนี้ก็เป็นเนื้อติดมันนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะ นี่จะคั่วแล้วก็เอาน้ำมันออกจ้ะทุกคนจ๋า อุ้ย เยอะด้วยนี่ <laughs> เยอะนะเนี่ย จะคั่วแล้วเอาน้ำมันออกจ้ะทุกคน ดูเนื้อติดมันจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ อันนี้สีแดงๆส้มๆนี้เขาหมักเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า หมัก seasoning ของทอโก้ คั่วหมดนี่เขา เดี๋ยวนี้ก็จะเทน้ำมันออกถ้าเขาสุกนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะ เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวด้วยอร่อย พอดีหุงข้าวไว้แล้วจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวนี้จะแบ่งไปกินกับข้าวด้วย แบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยจ้ะทุกคนจ๋าพอดีเป๊ะเลย ใช้มือ <laughs> ใช้มือไปด้วย ใช้มือขยำไปด้วยเลยพี่น้อง ดูของครัวรกมากจ้ะพี่น้องจ้ะ ครัวรกมากๆเลย น่าจะแบ่งออกเนาะเยอะเกินไปไหมเนี่ย ไม่ได้แบ่งออกตอนแรกนะ เดี๋ยวเขาก็สุกเองแหละ เดี๋ยวลดไฟหน่อยหนึ่งทุกคนจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หิวข้าวด้วยนี่ <laughs> ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวเลย ว่าจะ แพ็คของ ก็ยังไม่ได้แพ็คเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนจะทยอยแพ็คของ เพราะวันนี้จะย้ายอพาร์ตเมนต์จ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวอาทิตย์กว่าๆ ต้องทยอยแพ็คจ้ะทุกคน ถ้าไม่ทยอยแพ็คนะ ถึงเวลาแบบ มาแพ็คอ่ะ มันก็จะ อะไรนะ รีบเกินไปอะเนาะเริ่มรีบเกินไปนะทุกคนจ๋า ที่จะทยอยแพ็คเอา เห็นไหมพี่น้องจ๋า เนี่ยน้ำมันเริ่มออกแล้วจ้ะทุกคน น้ำมันแล้วก็ ที่เขาหมักเครื่องเขาหมักจ้ะทุกคนจ๋า เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวดูว่า น้ำมันเขาเยอะหรือเปล่าจ้ะทุกคนจ๋าถ้าดูน้ำมันเขาไม่ค่อยเยอะนี่ก็จะไม่เททิ้งนะจ๊ะทุกคน เพราะว่า เขาผสมเครื่องมาแล้วเนาะก็คือจะไม่เทเครื่องทิ้งนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติ ไม่น่าจะมีมันเยอะนะ ก็มีอ่ะมีอยู่มั่งอ่ะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะทุกคนเนาะ สระผมจ้ะทุกคนจ้ะ ปล่อยผม เดี๋ยวก็จะสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวอีกประมาณ5 นาที3 นาที ก็น่าจะสุกแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะลดไฟลงหน่อยนะจ๊ะ น่ากินมาก หอม หอมมากจ้ะทุกคนจ๋า หอมหอม หุงข้าวเสร็จพอดีเลย <laughs> มันกินข้าวต่อ หิวข้าวจ้ะทุกคนจ๋า 10 โมง 11 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ๋ย มัวแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทำนู่นทำนี่ เวลาแป๊บแป๊บเดียวเอง เร็วมากเวลา ทำนู่นทำนี่ก็แป๊บเดียวก็เที่ยงแล้ว นี่ตื่นตั้งแต่ตี 4 นะ ตี 4 ครึ่ง ส่งแฟนเขาไปทำงาน ห่อคงห่อข้าวให้เขา ไม่รู้ทำอะไร <laughs> แป๊บแป๊บเดียวเนี่ย น้ำมันเยอะนะ เดี๋ยวชิม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร นี่จะเทน้ำซอสเขาไว้จ้ะทุกคนจ๋าเนาะ เผื่อเอาไว้ใช้อย่างอื่น เผื่อไว้ทำอะไรนะ เคอรี่จ้ะทุกคนจ๋า ใช้ได้เนี่ย หอม สุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะแบ่งไปกินข้าวนิดนึง แล้วก็เอาให้แฟนเขาไปทำ Tacos ของเขานะจ๊ะทุกคน ปิดไฟละ สุกเรียบร้อยจ้ะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋า คลิปนี้ไม่ได้มากินให้ดูนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะ มาคั่วเนื้อเฉยๆจ้ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า